สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการทำเพลงประจำเมืองนะครับ หรือการเปลี่ยนเพลงประจำเมืองครับ หลายๆคนก็งงว่าเพลงประจำเมืองคืออะไรนะครับ ก็จะมาลองคุยกับสัตว์ดูนะครับ ได้ยินไหมฮะเสียงตึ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 งอันนี้แหละฮะคือเสียงที่สัตว์แต่ละตัวในเมืองของเราเนี่ยฮะจะฮัมเป็นเพลงประจำเมืองที่เราได้ setting เอาไว้นะครับ เป็นธีมนะครับ สัตว์แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกัน ได้ยินไหมครับตึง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 อันนี้ฮะผมก็ได้เซตเอาไว้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันเปลี่ยนที่ไหนนะครับ ก็ลองมาเปลี่ยนที่ Town Hall ได้เลยครับ โดยที่ในลิงก์ใต้ YouTube นะครับ ผมก็จะแนบเอาไว้นะครับ เป็นรวมเพลงประจำเมืองเจ๋งๆนะครับ ที่เขารวบรวมมานะครับ เพลงเพราะๆนะฮะเวลาเปลี่ยนก็มาเปลี่ยนตรงนี้ครับ กับอิซาเบลใน Town Hall ของเรา เลือก Change the Island Tune นะครับ อันนี้ซึ่งผมก็ได้เซฟเอาไว้แล้วนะครับ ว่าอยากจะทำเป็นเพลงนี้ เป็นเพลงของเกม Zelda นะครับ CCBGA แล้วก็ทำเลยครับ C C B G A อันนี้คือขีดยาวๆหยุด F หยุด G D G D F G E แล้วก็ลองเล่นดูครับว่าเป็นยังไงแห่โอเคเลย ซึ่งมันมีอันนี้ครับอิซาเบลเขาจะฮัมตามเพลงที่เราได้สร้างขึ้นมานะครับ <laughs> ฟังกี่ทีก็น่ารัก โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลองไปคุยกับสัตว์ตัวอื่นในเมืองนะครับ หลังจากนี้สัตว์ในเมืองเราก็จะฮัมเป็นเพลงนี้แล้วครับ ก็เป็นทริปง่ายๆนะครับ ที่หลายๆคนยังไม่รู้กัน ถ้าเกิดคนไหนลองเปลี่ยนเพลงประจำเมืองครั้งแรกเนี่ย จะได้นุกไมล์แต้มนุกไมล์เป็นของรางวัลด้วยนะครับ ก็ลองทำกันดูนะครับ ขอบคุณครับ